สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะพามาที่แผนกผดุงครรภ์ไทย โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ การอยู่ไฟหลังคลอดฉบับแพทย์แผนไทยค่ะ มีหลายคน inbox เข้ามาถามนะคะว่าเราจะเริ่มอยู่ไฟได้เมื่อไหร่ ถ้าเป็นหลังคลอดแบบปกตินะคะ ก็ 14 วันไปแล้วค่ะ หรือว่าถ้าเป็นผ่าคลอดก็จะ 45 วันไปแล้วค่ะ ซึ่งเมื่อคนไข้มาถึงนะคะ เราก็จะต้องวัดความดัน วัดอุณหภูมิค่ะ ถ้ามีไข้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ไฟได้ และคุณหมอประดาก็จะเข้าไปประเมินภาวะของคุณแม่นะคะ ว่าเต้านมเป็นอย่างไร แผลฝีเย็บเป็นอย่างไร หรือว่าแผลผ่าตัดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วมดลูกเข้าอู่แล้วหรือยัง มีน้ำคาวปลาออกมามากไหม ซึ่งประโยชน์ของการอยู่ไฟนะคะ ก็จะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ขับน้ำคาวปลา บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ บรรเทาอาการคัดตึงของเต้านม และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการนวดกระตุ้นระบบไหลเวียน 60 นาที ประคบสมุนไพรทับหม้อเกลือ 30 นาที แล้วต่อด้วยการอบสมุนไพรค่ะ